ครับสวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้องป้องปายทุกคน มื้อนี้ครับ อยู่โรงเรียนคือเก่าครับบ่ได้ไปไสครับ อยู่กับเซียนเบลครับ เดี๋ยวว่าสิพาไปหาแนวกินอยู่โรงอาหารอยู่ นี่ครับ เซียนเตครับ นี่เซียนฟุกครับ สวัสดีสันผู้ชมเนี่ย
ดีครับ
กล่องก็หมวยครับ
ของหมอก
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับหมอกลงเล็กน้อย
บรรยากาศช่วงเช้า
บรรยากาศดีครับ อยู่โรงเรียนกุศลา นี่ครับ สาวทางสิ
แอบดู
นี่ครับนี่ เบิ่งครับ เซียนหยองเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
ตั้งดัง
เฮ็ดโมเดล
มองนี้ได้อยู่ได้อยู่
เพิ่นเฮ็ดดีของเพิ่นนี่นี่ เพิ่นแล้ว คือว่าพี่น้องเอ้ย นี่นี่ พี่น้องเอ้ย
นี่ติดตัวนี้แล้วบ่จังมาติดตรงหลัง
อืม อืม ขณะนี้ เวลาอยู่ 3 นาฬิกานะครับ 25เดี๋ยวติดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวติดข้างหลังนะครับ จังสิได้ เซียนเตเฮ็ดคือกันครับ เซียนเต เฮ็ดโมเดลครับ
โมเดล
เฮ็ดโมเดล
บ่ได้บ่ได้
ทรงบ้องนะ เฮ็ดโมเดลทรงบ้อง อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง YouTube นั่น
เซียนเดียว
เซียนเบลด้วยครับ กับวิถีบ้านๆของนักเรียนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในเด้อครับ ไปครับพี่น้องเอ้ย